นี่นะครับ สภาพต้นยางนะครับ ดูนะครับ เนี่ย นี่นะครับกรีดออกมาแล้วนะครับ โอ้ยน้ำยาง สภาพต้นยางนะครับ เนี่ย ที่เรามาทำการรักษานะครับ เนี่ย เริ่มมีน้ำยางกลับคืนออกมาแล้วนะครับนี่
รอบแรกนะหมายว่ากรีดมาออกเนาะเขามารอบนี้ยางออกคักเนาะนะหมายเนาะผม
มีดแรกมีดเดียวเลยจนล้นพุ่น
ครับผม ครับผมน้าหมายลองคิดเบิ่งว่ากระยาขนาดยางกันตายออกซ้ำนี่เขาไปสิยางทั่วไปออกซ้ำไหนครับผมเนาะ
อ่าหน้าตานี่ตายไอ้มันตายมาจากปีต้นนี้เขาปิดไว้มารักษา
สามปีแล้วครับ
สามปี อันนี้หายแล้วเนาะน่าน่าสนใจครับผมเนาะ
หายแล้วครับ
หน้ายางนิ่มปะ
นิ่มนิ่มนิ่มครับนิ่ม โอ้ ดีเลยครับสุดยอดสุดยอดของเพิ่นเนี่ย
รอบแรกยางบ่ออกไปในพอเส้นเนาะรอบนี้ยางออกในพอเส้นเนาะผมโดยเอเวอเรสต์
ออกดีครับออกดีครับ ออกดีครับยางออกดีไหลดีกรีดจะกินบ่ออกเนาะนี่ไหลสดๆเนาะ
ครับผมครับ
เห็นบ่ยา
กรีดมาสามปีก็บ่เคยออกที่เห็นว่าเฮามาอย่างนี้โอ้ยไหลสดๆ
ใส่ปุ๋ยตัวนี้แล้วเป็นจังได
แต่ก่อนผมก็บ่ค่อยเชื่อดอกว่าปุ๋ยอันนี้มันสิเป็นจังไดเวลาใส่มากอ่ะมันก็เป็นคือเว้านี่แหละครับยางบ่เคยได้เป็นตันก็ได้เป็นตันนะครับนะ
อยากให้พี่น้องลองเบิ่งครับ เปิดใจลองเบิ่งที่เขาว่ามาบ่ลองบ่รู้แม่นนี่หลี
ครับ
ลองเบิ่งก็บ่เสียหาย
เนาะ
ก็เลยได้ลองเบิ่ง